มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดนะคะสำหรับทางด้านแอนอรดีค่ะพี่น้องเพิ่นได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้นะคะเคลื่อนไหวว่าจังไดบอกเลยนะคะว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนหลังจากที่ได้เห็นแล้วก็พากันนี่ล่ะแห่เข้ามากดไลค์แห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันรัวๆค่ะพี่น้องนะคะนี่ล่ะเพิ่นหมายถึงผู้ใดนะคะเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้เครียดนำหยังเดะคือสิอดบ่ได้คักนะคะจนมาได้อ่าส่งข้อความมาหาเฮาด่าเฮาแต่งเฮาให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ยขออนุญาตบล็อกอันนี้ก็ว่าซอยพันนะพี่น้องเป็นจั่งใดหมายถึงใครจนถึงขนาดที่ว่าต้องบล็อกเลยค่ะพี่น้องถ้าหมายถึงอ่าถ้าบอกว่าบล็อกนะคะก็แสดงว่าไม่อยากคุยด้วยเนาะพี่น้องเนาะอย่างที่ทางด้านซอแอนเพิ่นได้ว่ามานั่นล่ะนะคะเพิ่นก็บอกว่าบ่ได้เครียดนำเดะนะคะบ่ได้เครียดนำคือสิอดบ่ได้คักจั่งซี้แหมจนมาแบบได้ทักมาหาเราได้ส่งข้อความมาหาเรานะคะทักมาบ่จึบ่เท่านั้นเดะยังได้แบบด่าเราอีกยังบ่ด่าแค่นั้นนะคะยังได้มีการแบบแต่งเราว่าต้องเฮ็ดนั่นต้องเฮ็ดนี่อีกนะคะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าจากที่แบบเพิ่นเฮ็ดงานมาเมื่อยๆค่ะพี่น้องนะคะแทนที่สิอ่าได้พลังได้กำลังใจเนาะพี่น้องเนาะจาก เอฟ ซี แฟนคลับได้กำลังใจจากแบบอ่านี่ล่ะหลายๆท่านหลายๆคนนะคะแต่พอมาเจออะไรแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะมันก็จั่งใดอยู่เนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะจั่งใดก็อ่าส่งกำลังใจให้สำหรับซอแอนอรดีค่ะพี่น้องแต่ละมื้อแต่ละเว็นนะคะจักแม่นต้องมาพ้อกับหยังแหน่นี่ล่ะค่ะพี่น้องเพิ่นพากันบอกว่าคนดังค่ะพี่น้องคนดังบ่ว่าสิเป็นไผก็ตามในรูปแบบไหนก็ตามศิลปินดาราหรือจะเป็นในรูปแบบไหนก็ตามนะคะโดยส่วนมากแล้วเนาะพี่น้องเนาะมักสิแบบมีอ่า เอฟ ซี แฟนคลับทักหาหลายเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็สิมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไปเด้ค่ะพี่น้องบางคนก็ทักมาในแบบทางที่ดีจั่งซี้แหมบางคนก็ส่งทักมาส่งกำลังใจหรือว่าบางคนอาจจะแบบว่าอยากโอนมาลัยให้จั่งซี้แหมนะคะแต่ว่าอีกรูปแบบหนึ่งสิทักมาแบบเป็น เอฟ ซี ที่ชอบล้ำเส้นค่ะพี่น้องเป็น เอฟ ซี ที่มักล้ำเส้นเป็น เอฟ ซี ที่แบบว่าก็ฮักอยู่ล่ะฮักศิลปินอยู่นั่นล่ะแต่ว่าก็อยากแบบให้เขาเฮ็ดตามเราจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องแบบนี้ก็มีวันเถาะแล้วนี่ล่ะพอทางด้านซอแอนมาเจออิหยังแบบนี้เพิ่นสิทนได้จั่งใดนะคะเพิ่นก็ได้บล็อกไปในที่สุดวันเถาะถ้าเป็นแบบนี้ใครจะทนไหวเนาะพี่น้องเนาะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องแบบเพิ่นว่าอันคือคือสิอดบ่ได้คักจั่งซี้แหมค่ะพี่น้องคือสิอดบ่ได้คักแบบอยู่ๆก็ทักมาหาทักมาหาซื่อๆนี่ทางด้านซอแอนก็คือสิบ่หยังดอกนะคะแต่ ทักมาด่าแหม นะคะด่านี่ก็บ่รู้คือกันว่าด่าลักษณะแบบใดนะคะแล้วบ่แม่นเพียงแค่ด่าเท่านั้นค่ะพี่น้องยังแบบแต่งว่าต้องเฮ็ดนั่นต้องเฮ็ดแบบนี้ นะคะเรียกได้ว่าสำหรับ เอฟ ซี ประเภทนี้บอกเลยนะคะว่ามีเยอะมากๆค่ะพี่น้องถ้าคุณเป็นแบบนี้อยู่ให้เลิกซะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าศิลปินหรือคนที่คุณชื่นชอบเขาบ่ได้มักเด้ค่ะพี่น้องการที่เราเป็นศิลปินแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับให้คิดไว้เสมอค่ะพี่น้องว่ามันสิมีเส้นกันเส้นบางๆกันไว้อยู่ นะคะถ้า เอฟ ซี แฟนคลับคุณล้ำเส้นเข้ามานะคะคันคุณล้ำเส้นเข้ามานี่ก็ อ่าเฮ็ดให้ศิลปินเขาแบบ บ่สำบายใจนะคะเขาแบบก็อึดอัดเป็นเนาะพี่น้องเนาะนะคะแบบเป็น เอฟ ซี ที่ฮักก็จริงค่ะพี่น้องแต่บางคนก็แบบว่า ต้องการให้ศิลปินนี่ไปในทางที่เจ้าของต้องการจั่งซี้แหมต้องไปเฮ็ดแบบนี้เด้อต้องไปเฮ็ดแบบนี้จั่งซี้แหมจั่งสิถูกใจวันเถาะแบบนี้ก็มีนะคะแบบนี้มีอีหลีนะคะเรียกได้ว่าคนดังๆนี่เชื่อว่าต้องพ้อกันซุคนเนาะพี่น้องเนาะเอานี่ล่ะก็ โอ้เป็นตาปวดหัวแทนเลยค่ะพี่น้องเป็นตาปวดหัวแทนเลยแล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าซ้อแอนเพิ่นต้องพ้อจักว่าจักคนเนาะพี่น้องเนาะไทที่ทักมานี่ล่ะนะคะเชื่อว่า เอฟ ซี แบบ อ่าแบบหมู่นี้นี่ นะคะถามว่าเบิดไปบ่บ่เบิดไปค่ะพี่น้องก็ยังคงมีให้เราได้เห็นอยู่เรื่อยๆเราก็เฮ็ดได้เพียงแค่ทำใจแหน่หรือว่าคันเราเห็นแล้วเราก็ อ่าเลือกที่จะแบบนี้ล่ะอย่างซ้อแอนเพิ่นที่เพิ่นเฮ็ดก็คือเพิ่นตัดสินใจที่สิบล็อกไปเลยเนาะพี่น้องเนาะนะคะอ้าวนี่แหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านหลายคนพอได้เห็นแล้วก็พากันแห่เข้ามาคอมเมนต์กันรัวๆบ่เท่านั้นค่ะพี่น้องสำหรับทางด้านซ้อแอนอรดีเพิ่นก็ยังได้มีการ เข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์เจ้าของอีกนะคะว่าเมื่อชีวิตคุณสงบสุขเกินไปพันนะพี่น้องเป็นจั่งใดนะคะเอากะ สู้ๆวันทอกะสู้ๆนะคะเรียกได้ว่าหลายคนพากันแห่ส่งกำลังใจกันรัวๆเนาะพี่น้องเนาะนะคะนี่หลายคนก็บอกว่าจัดบ้างค่ะอย่าปล่อยให้ลอยนวล บ่ได้หนังสือคักพันนะพี่น้องนี่ผู้นี้ก็บอกว่าจักแม่นยากนำเฮาคักเนาะพี่แอนมักแต่งนะคะเฮ็ดหยังมาให้อ่าให้เบิ่งก็เบิ่งโลดเป็นหยังถ้าศิลปินบ่คืนแหน่ก็ว่าเขาวีนเขานิสัยบ่ดีเด้บัดนี้นะคะเป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านี่หลายคนก็ว่าแม่บุญแต่งทั้งหลาย นี่ผู้นี้ว่าแต่งนั่นแต่งนี่บัดนั้นก็ว่าแต่ก็ว่าเฮาวีนแม่นค่ะพี่น้อง นะคะแม่นอีหลีผู้นี้บอกว่าคักอีหลีเนาะลูกเอ้ยนะคะลิโตนคักบ่มีความเป็นส่วนตัวนะคะอยากรู้อยากเห็นคักพอด่ากะด่าเลยลูกสาวนะคะ แม่นอีหลีเด้อค่ะพี่น้อง แม่นอีหลีเนาะพี่น้องเนาะแบบสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะ บางคนนี่คือแบบฮักก็ฮักแรงอีหลีเดะค่ะพี่น้อง ก็ดีใจโลดล่ะศิลปินทุกคนก็ดีใจเบิดนั่นล่ะที่แบบมีคนฮักที่แบบมีคนเอ็นดูนะคะทุกคนดีใจหมด แต่ว่า เอฟ ซี บางคนแบบฮักแรงเกินไปฮักแรงเกินไปแล้วก็อ่าแบบแต่งให้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จั่งซี้แหมนะคะแล้วสำหรับศิลปินค่ะพี่น้องนะคะพอนี่ล่ะแบบบ่เฮ็ดตามนะคะก็หาว่าเขาบ่นั่นบ่นี่เรานะคะบัดทีนี้แบบก้าวก่ายศิลปินเกินไปเรียกได้ว่าล้ำเส้นเกินไป ศิลปินอาจจะแบบว่าอ่าสิว่าจั่งใดล่ะผู้ใดสิไปอดไหวแม่นบ่ซั้นเอานะคะแม่นไผไผก็อดบ่ไหวเดะค่ะพี่น้องแบบล้ำเส้นเราเกินไปบัดนี้เราพอเราบอก เอฟ ซี ก็สิหาว่าเราวีนใส่ เอฟ ซี ก็สิหาว่าเราแบบจั่งซั้นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะเอานี่แหละก็เรียกได้ว่าความเป็นส่วนตัวของคนที่ดังๆนี่ถามว่ามีไหมก็มีค่ะพี่น้องแต่แต่ยากเนาะพี่น้องแต่ยากนะคะคนที่แบบเล่นอยู่ในโลกโซเชียลวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะคันบ่พ้อคนทักมาก็พ้อแบบในรูปแบบของคอมเมนต์คอมเมนต์ว่าให้จั่งซั้นจั่งซี้ก็มีค่ะพี่น้องขนาดแอดมินนะคะแบบเป็นช่อง YouTube เล็กๆในเล็กๆนี่ล่ะนะคะก็ยังแบบมีคนคอมเมนต์มาว่าให้อยู่เรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็นี่ก็บ่เข้าใจคือกันวันเถาะนะคะแล้วแบบดังส่ำซ้อแอนนี่เพิ่นต้องพ้อคักส่ำใดนะคะเรียกได้ว่ามีคนฮักก็มีคนชังเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้องสำหรับแนวหมู่นี้นี่มันก็บ่สามารถที่สิเรียกหลีกเลี่ยงได้อยู่ที่ว่าเราสิจัดการจั่งใดกับมันคันเราเลือกที่สิแบบไปสนอ่าไปสนใจเนาะพี่น้องเนาะเราก็แบบคือแบบบ่ต้องไปเฮ็ดหยังจักอย่างแล้วล่ะบ่ต้องไปเฮ็ดงานบ่ต้องเฮ็ดหยังแบบมาสนใจแต่คำคนเว้าอยู่จั่งซี้ล่ะนะคะแต่ว่าถ้าถ้าเราเลือกที่จะปล่อยผ่านเราก็สิแบบนี่ล่ะใช้ชีวิตได้ตามปกติเนาะพี่น้องเนาะเอาจั่งใดก็ส่งกำลังใจให้สำหรับทางด้านซ้อแอนอรดีวันเถาะก็มีลูกๆน้องเพชรน้องพลอยอยู่เคียงข้างวันเถาะก็ถือว่าน่ารักมากๆสำหรับน้องเพชรน้องพลอยมื้อนี้เหมือนสิเห็นทางด้านซ้อแอนค่ะพี่น้องพาน้องเพชรน้องพลอยมากราบไหว้พระพุทธชินราชพะนะพี่น้องอยู่ทางอ่าพิษณุโลกเนาะพี่น้องเนาะก็น่ารักสดใสมากๆวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะเอาแล้วแล้วก็พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเอาก็ว่าสวัสดีค่ะ